เสียงลมตีผู้ดังตาม เสียงลมตีผู้ดังตาม เติ้นเติ้นเติ้น มีคนเข้ามาหรือยังคะโอ้ยพี่น้องปวดหัวไหล่ ปวดหัวไหล่จังเลยไม่รู้เป็นอะไร ปวดหัวไหล่ เนี่ยกึกกักกึกกักพี่น้อง บริหารแขนเจ้าของ ปวดหัวไหล่ สบายดีพี่น้องสบายดี ยังไม่มีใครเข้ามาเลย กินข้าวกันนะหิวข้าว เสียงลมตีผู้ดังตาม บ่ได้ไล่หลายมือพี่น้องซ่องนี่ สวัสดีสวัสดีปกติขึ้นไล่นี่คนสิมาบึบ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 เลยเด้ บัดนี้บ่ได้ขึ้นไล่เขาเจ้าบ่ค่อยมา เข้ามาใหม่พี่น้องเข้ามาใหม่เข้ามาใหม่เด้อค่ะเด้อเข้ามา เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะจ๊ะทุกท่านค่ะ ช่วงนี้ก็สิบโมงสิบเอ็ดนาทียังบ่ทันมีงานพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ก็มาขึ้นไลฟ์สดทักทายสบายดีสวัสดีวัน เดี๋ยวเบิ่งปฏิทินก่อน สวัสดีวันหยังวะ สวัสดีวัน ใช่ละปฏิทินขึ้นมาทำไม วันที่สิบเอ็ดวันจันทร์เนาะเดือน มีนาเนาะ ที่สิบเอ็ดวันจันทร์เดือนมีนาคมเป็นไดพี่น้องเมื่อเจ้าปวดแขนบริหารแขนกันเนี่ย ปวดกกแขนไหม บ่รู้คือกันว่าเป็นน้ำหยัง บริหารบริหาร ซ้ายขวาซ้ายขวา มันกับบรรเทาได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเรามีอาการปวดเราก็บริหารเนาะ ซ้ายขวาซ้ายค่อยๆทำเนาะ ค่อยๆทำยืดเส้นยืดสาย บริหารแขน ว้ายไปใส่เบิดนี่แม่ทุกเทียคือตุ่มต่ำตุ่มต่ำมาก ไปทางไหนหมด ปกติก็เจ้าบอกให้ขึ้นไล่ซุมือสาวกาฬสินธุ์บ่ได้ขึ้นพี่น้อง นี่แหละย้อนเงียบนี่แหละมันก็เลย มันก็ได้เงียบไปเลย เขาเจ้าก็เลยบ่ส่งให้ ปกติเพิ่นสิขึ้นไลฟ์นาทีสองนาทีคนสิมาตึมๆเด้ เอ ไอ เพิ่นซอย แต่ว่าตอนนี้ก็เงียบมิดซีรี ทำไมเงียบมิดซีรีคะ <laughs> อยู่มีคนก็มาจากคนไปใส่เบิดพี่น้อง คือแม่นข่อยไล่แบบใดนี่ ว่าแม่นข่อยไล่แบบส่วนตัวติ โอ้ยเดี๋ยวข่อยเข้าไปเบิ่งกันเด้อ ว่าไล่แบบใด เข้าไปดูตัวเองก่อนนะว่าไลฟ์แบบไหน บ่มีจักคนแหมสิบกว่านาทีแล้วแหม เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันพี่น้อง อืม เอาไหมพี่น้อง <laughs> สาวกาฬสินธุ์โอ้ยสวัสดีจ้ะขอโทษ อันไลฟ์สดฮอดบ่เปิดฮอดโฆษณาฮอดบ่เปิดฮอดอัน อัน อันเผยแพร่สาธารณะจะพ่อเขาว่าโอ้ยสะดอก ขึ้นมาสี่นาทีละพี่น้องไปใส่เบิดปกติขึ้นแล้วเขาเจ้าคือจังเข้ามาลืมๆมาสั่นโอ้ย เนาะสาวกาฬสินธุ์ก็ได้เป็นแต่อยากหัว ลืมอันนี้ <laughs> ไล่ได้สี่ชั่วโมงแหม่โอ้ยข้อยก็งามแต่ใดล่ะเจ้าตาบ่ถึง <laughs> ข้อยก็คนงามแต่ใดล่ะเจ้าตาบ่ถึงของห่าง <laughs> ข้อยอยากหัวเจ้าของข้อยไลฟ์สดอัน ได้สี่นาทีเด้เพราะว่าเอ้าปกติขึ้นไลฟ์สดคนคือสิเข้ามาวื่นๆคือผู้คือบ่เห็นซั่นนี่เพราะว่า บัดเข้าไปเบิ่งหลังบ้านอัน อันโฆษณาก็บ่เปิด อันอิหยังก็เผยแพร่สาธารณะก็บ่เปิดข้อยเลยงึดเจ้าของ เป็นจั่งใดเจ้าสบายดี อยู่ดีมีแรงบ่สบายดีบ่ อืม รถกำลังมาเก็บขยะ รถเก็บขยะเมืองนี้ดีดีเด้คนบ่ได้ยกเด้เขาเจ้ามีเครื่องทุ่นแรง เจ้าลากถังขยะมาใส่แล้วก็อาจมีแนวล็อกขึ้นเลย อิหยังกำลังร้อน ไปย่างห้างตั่วคันมันร้อน อันช่วงนี้แม่นอยู่ แต่ว่าอยู่นี่บ่ทันร้อนเด้ออยู่นี่ก็ประมาณ จักองศาวะเดี๋ยวก่อน มื้อวานนี่ลบอยู่มื้อวานนี่ลบลมวีวีอยู่แต่ว่ามื้อนี้ประมาณ หิมะลงแหมมื้อวานก่อนแหมหิมะลง เจ้าบ่ตำบักหุ่งกินอีกติ เจ้าบ่ตำบักหุ่งทอดหมูกินอีกบ่ คนไปใส่เบิดสุดเที่ยวข่อยขึ้นไล่คนที่ยังเขามาตึมๆคนหนีเบิดล่ะ โอ้แดดฮ้อนแฮงค่ะอยู่นี่บ่บ่นั่นปานใดเดี๋ยวสิให้เบิ่งกลับกล้องให้เบิ่ง อยู่นี่ก็พอดีพอดีแต่ว่ามื้อวานหนาวลมบีบี เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่ง เนี่ยอากาศประมาณนี้ ไปย่างห้องแอร์เท่านั้นแล้วคันมันร้อน ไปย่างเล่นห้างไปหากินไอติม บ่ซั้นก็ไปหาเล่นน้ำทะเล ก็แม่นอยู่บ้านนอกเราทางภาคอีสานก็ลงทุ่งลงท่าไปหานอนเล่นแต่ใต้ร่มไม้พู้น หม้องมันสิเย็นวะ ไปคุ้ยหอยช่วงนี้ช่วงนี้ไปหาขุดหอยขุดปู หอยปูกำลังเข้าไงช่วงนี้ ไปหาขุดหอยขุดปู <laughs> ขนาดไลฟ์สดอยู่ซุมื้อซุมื้อข้อยยังลืมแหม เอาไปใส่เบิดคือมีเจ้าผู้เดียวมันมาทำแม่ มาหลายๆพี่น้องมาหลายๆ <laughs> เข้ามาหลายๆอย่าคุยผู้เดียวมันสิเป็นบ้า มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเบิ่งพี่สาวกาฬสินธุ์ <laughs> สิเว้านิทานกล่อมสู่ฟังห้วยสิฟังเรื่องใดล่ะน่ะเห็นบ่มาล่ะ มาล่ะสิบสองคนแต่สิฟังเรื่องใดนิทานกล่อม เอาฟังเรื่องอันนั้นบ่อันอีหยังก็ครูเพิ่นเคยเว้าให้ฟังเรื่องอัน อีหยังน้ออัน ข้อยก็ลืมชื่อ อืม ข้อยก็จื่อบ่ได้ที่ว่าเพิ่นอัน ครูจันเพ็ญลืมชื่อเพิ่น ครูจันเพ็ญเพิ่นอยู่ทางร้อยเอ็ดเพิ่นมาสอนเพิ่นเล่าเล่านิทานให้ฟังดีดียามมื้อเช้า ไปนั่งหุ้มครูเดี๋ยวบ่แม่นหยังล่ะเป็นฟังนิทาน ฟังเรื่องอันพระรถเมลีแหน่แล้วก็เรื่องนางสิบสองแหน่แล้วก็เรื่องอัน อันอีหยังน้อข้อยก็ลืมชื่อที่เพิ่นว่าอัน อันเพิ่นชื่อหลายนั่นแหมอันเพิ่น ตาบอด ตาบอดพ้อช้างอืมบ่เคยได้ยินเรื่องนี้ตาบอดพ้อช้างนี่บ่เคยได้ยินแต่ว่าเคยได้ยินเรื่องอันอีหยังน้ออัน อันนั่นแหม เพิ่นขึ้นไปเทิงต้นไม้นั่นแหมอัน อันเกิบเพิ่นเหี่ยนั่นน่ะบัดนี้เพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดสิลงไปเอาได้เพิ่นว่าเพิ่นใช้เกิบอีกคู่หนึ่งลงมาเอิ้นกันขึ้นไปเห็นไหม <laughs> ครูเพิ่นเว้าให้ฟังพี่ก็ลืมมันแต่โดนแล้วเนาะ ไว้แต่กี้เว้าดีขนาดแล้วนิทาน เจ้าคือเอาเงาะแดงจึ่งครึ่งมาแท้ <laughs> ข้อยเห็นเงาะแล้วข้อยก็อยากหัว <laughs> โอ้ยข้อยละซังแล้วเด้บักเงาะเดี๋ยวนี้ข้อยซังเงาะป่าซาไก่แล้วเด้คุณหมอ ข้อยซังซังข้อยเห็นบ้านแดงว่าบักห่าเงาะนี่ซั่นดอก <laughs> เว้าหยอกเว้าม่วนเด้อพี่น้อง สงสัยข้อยสิเมาอันน้ำหอมมาข้อยสิน้ำหอมมากัน <laughs> คือมีแต่ข่อยกับเจ้าเว้ากัน อันพี่น้องห้าสิบแปดล้านดวงใจไปทางใดลงมาคุยกันนะแม่จ้า ฮักบ่จ้าฮักพี่สาวกาฬสินธุ์บ่ มาเด้อมาเด้อ มาคุยกันมาคุยกัน อันเรื่องตาบอดพ่อสร้างนั้นบ่เคยได้ฟัง มื้อใดมื้อใดมื้อใดมื้อคืนหัวเราะผมได้หัวแล้วก็ไป ผู้ใดหัวเราะเจ้า คุณหมอ <laughs> คุณ เจ้าฮ้อนแดดเจ้าไปย่างกันพุ่นเด้อเจ้าไปย่างกันแอร์ไปย่างแอร์เล่นฉ่ำๆแถวหม้องเจ้าเฮ็ดงานน่ะ ปีนี้หมู่ข่อยก็ไปอยู่หมู่ข่อยไปกินร้านอันนั้นหมู่ข่อยไปกินร้านตำนัว แซ่บๆไปกินส้มตำตำนัว อยู่อยู่สั่นใกล้ๆกันแล้วเขาเจ้าสิเขียนว่าตำนัวแซ่บอยู่ ข้อยหัวเราะข้อยก็ไปแล้วเนาะข้อยคนอารมณ์ดีเนาะ ข้อยคนอารมณ์ดีข้อยคนไปเรื่อยๆเนาะม่วนไปเรื่อยๆ <laughs> อันใดบ่ดีก็โยนถิ้มม่วนไปเรื่อยๆ เขาเจ้ามาเฮ็ดอันหน้าต่างรถอัน รถเขาเจ้ามาซ่อมหน้าต่างอู้พี่น้องทั้งแปดสิบล้านดวงใจขอบคุณนะคะ โอ้ยบ่ต้องเอิ้นนำข่อยดอกข่อยไปฮอดไกลแล้ว <laughs> เจ้าบ่เอิ้นนำพี่ดอก บ่ต้องเอิ้นนำพี่เด้อพี่บ่เหลียวหลังเลยพี่ขี้คร้านเหลียว <laughs> พี่เป็นคนบ้าอิหยังบ้าชั่วคราวเด้อบ่ได้จริงจัง <laughs> ไม่ได้จริงจังนะคะบางครั้งลางเทื่อคนอันนี้นะเขาเอิ้นสมองอิหยังก็อัน คนคนเป็นวัยทองนะมันเป็นนำฮอร์โมนน่ะนะลางเทื่อลางเทื่อฮอร์โมนมันดาว <laughs> เว้าเล่นเด้อเว้าเล่นเว้าหยอกบ่มีหยังดอกก็ยังฮักนับถือนับถือคือเก่านั่นล่ะ นับถือคือเก่าก็ขอบคุณหลายๆที่ช่วยอั่น เหลือเนาะที่เฮ็ดให้เราได้มีช่อง YouTube ก็ขอบคุณหลายๆก็บ่ลืมดอกก็ยังนับถืออยู่คือเก่าอยู่ โอ้แมวตัวนั้นคืองามแท้ อู้ยเป็นตาฮักแท้บ่ แล่นอุยุอุยุวานหมาน้อยตัวอ้วนคักหลายเบิ่งแหน่ โอ้ แมวขาวกับดำมีสองสี อ้วนขนปุยๆสงสัยสิเป็นแมวพันธุ์เปอร์เซีย ขนยาวๆ เบิ่งทางหลังนี่บ่ฮู้ว่าเป็นแมวคิดว่าเป็นหมาพู้นล่ะ ตัวใหญ่ๆขนปุยๆแหมแมวเปอร์เซีย เอาคือมีแต่เจ้าผู้เดียวมาคุยกับพี่เขาเจ้าไปทางใดเบิดพี่น้อง พี่น้องขา แมวอ้วนพี่น้องเจ็ดสิบเจ็ดล้านดวงใจเอาอย่าหนีจากกัน มามามาสิฟังนิทานเรื่องใดยายศรีกับยายสาบ่ ลุงมีกับยายมาไหม คอแห้ง นั่งกินกาแฟก่อน โอ้ย เจ้าบ่ได้เฮ็ดงานบ่มื้อนี้เจ้าคือได้มาเล่นนำพี่ คุณหมอเจ้าบ่ได้เฮ็ดงานบ่เจ้าไปทางใดมาทางใดซุมื้อข้อยบ่ค่อยได้เลาะข้อยขี้คร้านเลาะ มันย้านเงาะครับว่าซั่น ผู้ใดย้านเงาะ <laughs> ย้านเงาะป่าซางไก่อ๋อที่ว่าเขาเจ้าบ่ลงมาคุยแม่นบ่ สำบายดีสำบายดีอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคน เพิ่งตื่น อ๋อเจ้ามันจักโมงบ่ข้อยก็บ่รู้ข้อยบ่ได้เบิ่งอันนี้ ข้อยบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์เบิ่งเวลา ข้อยก็ พะโล้พะเล่ข้อยก็ลุกขึ้นมาไลฟ์โลด ไปตอนค่ำๆไปตอนค่ำๆโรงบาลหยังก็โรงบาลเปาโลติ หม้องเจ้าเฮ็ด แพงเนาะ ลูกสาวข้อยไปเฮ็ดอั่นบริษัทเขาเฮ็ดประกันอยู่หั้น หม้องโรงงานเขาพาไปเฮ็ดประกันอยู่โรงบาลนี่ล่ะกรุงเทพสาขาเปาโลคือหยังล่ะ แพงแพงขนาดแค่ไปตรวจ เท่าใดก่อ หมื่นเก้าพะนะปาติโทซะดอก เขาเสียซอยอั่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่าใด ที่เหลือเจ้าของออกเอง ขนาดแค่ไปตรวจหน่อยๆบัดนี้เอิ้นไปตรวจนั่นตรวจนี่อีก สาขาเปาโลเปาโลอีหยังนี่ล่ะ บ่ได้ complain เด้อเว้าสู่ฟังซื่อๆ <laughs> บ่ได้ complain เด้อพี่เว้าสู่ฟังซื่อๆเด้อ โอ้นั่นพี่ลืมใส่น้ำตาลเพราะกาแฟพี่บ่หวานนะแหม ขาดน้ำตาลบ่ได้ เพิ่นบ่ลงมาดอกเงาะ พี่เขาเจ้าเป็น เอฟ ซี อั่น สงสัยเขาเจ้าอั่นมาแต่ไสบุพี่สาวก็บ่รู้คือกัน ยิ้มใส่เอาติ พี่ก็บ่มีแนวสิเว้าสู่ฟังแหมจักพี่สิเว้าหยังสู่ฟังคันมีคนลงมาคุยก็ยังได้เออเว้ากัน อันนั้นอันนี้ไป เออเอาเว้าไปเว้ามาพี่ก็ถามข่าวเจ้าอีกก่อนสบายดีบ่เจ้า คุณหมอเจ้าสบายดีบ่ พลังเงียบแม่นพลังเงียบเขาเจ้าอั่นพลังเงียบเขาเจ้าอั่น มาให้กำลังใจพี่สาวกาฬสินธุ์พลังเงียบรักนะคะจุ๊บจุ๊บพลังเงียบ <laughs> รักทุกคนนะคะจุ๊บจุ๊บ มาเด้อมาเด้อมากินกาแฟนำกัน ใส่ซองเดียวบ่พอได้น้ำตาลเพราะว่าเป็นคนมักหวาน ต้องใส่สองซอง คันไล่ซ้ำนี่เขาเจ้าเข้ามาหลายอยู่เด้คุณหมอแต่ว่าบัดนี้อั่นคันเฮาไล่โดนๆเขาเจ้าก็สิหนีไปหนีไปจังซี้แหมสงสัยแบบว่าอั่น เปิดการมองเห็นนะพี่ว่า เพราะว่าเขาเจ้าเป็นสไตล์เดียวกันกับ TikTok เดี๋ยวนี้ อิหยังก็เงียบโพด จนวังเวง เอาเจ้าก็อั่นหาหมู่ร้องเพลงตัวอันช่องญี่ปุ่นเจ้าผ่านไป บ่อยากเข้าไปดอกย้านผู้สาวผู้เจ้าหึง <laughs> คุณหมอรูปหล่อไปทางใดมีแต่ผู้สาวหึง <laughs> ขำขำขำก็เลยบ่ค่อยอยากเข้าไปนะ <laughs> ขี้คร้านขี้คร้านไป <laughs> ขี้คร้านขี้ขี้คร้านเข้าไปแกมย้านผู้สาวผู้เจ้าอั่นนำเขกหัวเอา ผู้สาวเจ้าหลาย เลยบ่อยากไปทางใดเลยบ่อยากไปจ้อแจ๊ะ <laughs> เอ้ยหัวเราะน้ำตาแตก สิแม่นตัวเนาะเข้าไปผู้สาวเจ้าก็สิหึงเอาอีกขี้คร้านเว้านำ ซุมหาหึงผัวชาวบ้านนี่ <laughs> เอ้ยเว้ามาแล้วก็อยากหัวเนาะ <laughs> โอ้ยคนเราก็ได้เนาะความรักทำให้คนตาบอด แต่ว่าอย่าบอดโดนแม่นบ่ บอดคราวเดียวก็พออย่าไปบอดโดน มันสิเป็นบาปเป็นกรรม ถอยได้ก็ถอย <laughs> เว้านิทานเดะนี่พี่พี่กำลังเว้านิทานให้ฟังเดะนี่นิทานเรื่องความรักทำให้คนตาบอดน่ะ แล้วก็มีคุณหมอผู้หนึ่งผู้สาวหลายไปไล่ทางใดก็มีแต่ผู้สาวนำ <laughs> อันนี้ก็นิทานเดะนี่ พี่สาวกาฬสินธุ์เอามาเว้าให้ฟังมันเป็นนิทาน นิทานก้อม <laughs> ตัวละครบ่รู้ว่าแม่นผู้ใด แต่ว่าพี่สาวกาฬสินธุ์เอามาเว้าเป็นนิทานก้อมเนาะ มันคือสิเงียบแต่กี้คือจั่งไปหาร้องทางพู้นทางพี้ พี่ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งติดไลฟ์สดโอ๊ยบ้าไลฟ์สดคือกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ติดอยู่หั้นบ่ได้ติดแบบบ้าๆติดแบบมีสติ ติดแบบว่ามีสติแล้วก็ พยายามหาช่องทางว่า สิเฮ็ดจั่งใดให้ช่องเรามีรายได้สิเฮ็ดจั่งใดให้ช่องเรามีเงินจั่งซี้นะ ในเมื่อเราเปิดช่องมาแล้วเราก็อยากให้ทำให้มันเป็นการทำเงินทำทองประมาณนี้นะ ก็เป็นการม่วนนำแล้วก็เป็นการทำเงินนำจั่งซี้นะ บ่แม่นอั่น ขึ้นมาไลฟ์สดแล้วบ้าแล่นไปหั้นไปนี่ บ้านำอั่น <laughs> บ่ได้ว่าผู้ใดเด้อเว้านิทานซื่อซื่อ <laughs> ผู้ใดหลงทางก็ให้ถอยกลับมาเด้อ อย่าบ้าอย่าบ้า เล่นโทรศัพท์แล้วอย่าบ้าแม่นบ่เจ้าว่า เล่นแล้วต้องมีสติต้องมีสตังค์และใช้สมองให้เป็นเงินเนาะ ถ้าเดินทางผิดก็กลับออกมาอย่าไปบูหนามบูป่ามักเล็บแมวมันสิข่วน <laughs> หนามบักเล็บแมวมันสิข่วน <laughs> เว้านิทานนี่พี่น้องนี่ล่ะนิทานสาวกาฬสินธุ์ฟังเอาเด้อหมู่เจ้านิทานเรื่อง เรื่องอิหยังก็ฟังเอาจับใจความเอา นิทานไร้สาระ เอาไปทางใดล่ะอันมากดอัน หัวเราะฮิกๆแล้วแล่นหนีอีกละเงาะไปเปลี่ยนรูปใหม่เด้อบัดนี้พี่ซังละรูปเงาะพี่เห็นพี่ก็ซังละ หิวข้าวที่ได้กินข้าวอยู่โอ้ยปวดหัวไหล่ไหมจะเป็นอีหยัง ยังอยู่เก่าคนอยู่เด้นี่ พี่น้องคะพลังเงียบ ขอบคุณนะคะเด้อที่เข้ามาแรงเชียร์แรงใจให้สาวกาฬสินธุ์เด้อจ้าเด้อ คันฮักสาวกาฬสินธุ์ก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะทุกคน ปวดหัวไหล่ไหม เส้นสงสัยเส้นอักเสบ เอาหนีเบิดแล้วเอาไปมาข่อยเว้าอยู่ผู้เดียวอีหลีตัน เว้าผู้เดียวก็ได้ ตอนไล่เก็บชั่วโมงก็เว้าผู้เดียวมาโดนแล้วล่ะเป็นบ้าเว้ามาโดนแล้วล่ะ พ่อใหญ่สวัยไปทางใดคุณหมอจะเห็นเล่าว่าซุมื้อนี่ คุณพี่สวัยไปยังใดมายังใด อ้าวน้องอลิสา <laughs> สวัสดีค่ะพี่ไปแอบดูน้องอลิสาที่บ้านพี่แดงดิแต่พี่ไม่ลงไปคุย <laughs> น้องอลิสาไปขึ้นบ้านพี่แดงเนาะ สวัสดีค่ะสบายดีไหมสบายดีจ้าพี่ว่าได้ไปหาโดนหรอพี่ว่าสิไปหาอยู่พี่ไปแอบฟังเจ้ากับอัน พี่แดงอยู่ พี่แดงอันสุวิไลนะ ไอ้แดง บ่ค่อยมีคนไปหาเล่าเป็นใด อันพี่แดงสุดวิไล สบายดีเนาะน้องอลิสาใกล้สิลงเฮ็ดสวนไปน้องอลิสาพี่มีคำถามพี่หมอสวัสดีค่ะจากน้องอลิสาพี่ถามน้องอลิสาในน้องอลิสาอันเฮ็ดเกี่ยวกับเกษตรน้องอลิสาคือสิฮู้เนาะว่า อันผักกระถินพี่ยอดมันไม่ใหญ่ทำยังไงมันจะยอดใหญ่พี่อยากกินยอดใหญ่ๆไหมมันเป็นต้นสองปีแล้วได้ต้นบ่ใหญ่แต่ว่ายอดมันน้อยเอาหยังใส่บอกพี่นะ เอาปุ๋ยอะไรใส่น้องอลิสาพี่อยากกินยอดกระถินที่มันอวบๆแหมไอ้นี่มันมันมันเหมือนมันยอดกระถินแบบว่า เนี่ยพี่เก็บกินยอดมันหมดแล้วเหลือแต่ก้าน อย่าแอบพี่แดงยิ่งงอนงอนว่าบ่มีใครมาให้กันแม่นพี่เขาพี่พี่ได้ฟังเลยแกบอกว่าขึ้นกี่โมงกี่โมงก็มีสองคนสามคนไม่รู้จะร้องเพลงให้ใครฟัง <laughs> พี่ก็เหลือตนแกอยู่เด้พี่ก็ไปแอบฟังมูเจ้าคุยกันแหม ตัดบ่โอ้ตัดตัดโอ้ ใส่ปุ๋ยสำหรับใบและยอดแล้วก็ตัดใช่ไหมตัดก่อนเป็นบ่ เดี๋ยวพี่พาจะเอาให้ดูนะพี่พารักยังกับแก้วตาดวงใจเลยต้นกระถินพี่โอ้ย ปาดสายไฟ <laughs> เกียบหัวเสียบน้ำไหลสดเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวให้เบิ้ง นี่แม่น้องอลิสาเห็นบ่ เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ยมันยอดมันเล็กเห็นไหม เนี่ย พี่ปลูกไว้สามปีแล้วนะเนี่ยสองปีแล้ว <laughs> พี่ก็ได้กินแต่ยอดเล็กๆเนี่ย อ๋อใส่ปุ๋ยใส่ใบใส่ดอกใส่ใบใช่ไหม อ๋อแล้วก็ตัดใช่ไหมเนี่ย แต่พริกนะพี่เดี๋ยวพี่จะไปซื้อมาอลิสาปีนี้เดี๋ยวพี่จะไปซื้อที่มันเป็นที่เขาปลูกไว้แล้วนะพี่จะเอาเอาขี้วัวมาใส่เหมือนอลิสาบอกมันจะได้เผ็ด เพราะว่าเราไปซื้อมาแล้วมันไม่เผ็ดนะน้องอลิสาที่เขาปลูกแล้วน่ะลูกเต็มต้นเลยแต่มันมันไม่เผ็ดนะมันเผ็ดนิดเดียวไง แต่แต่อลิสาบอกพี่แล้วว่าเอาขี้วัวใส่เดี๋ยวพี่จะไป จะเอามาสักสองต้นปีนี้จะเอามาลองดูแล้วก็จะเอาขี้วัวใส่ ยิ่งตัดยิ่งแตกแม่นบ่โอเคเดี๋ยวพี่สิลองเบิง ไม่กล้าตัดเห็นต้นมันเล็กกลัวมันตายกลัวจะเลี้ยงโต <laughs> พี่หอบเม็ดมันมาจากเมืองไทยนะนะเอามาเพาะ <laughs> ต้องตัดอ๋อมีหน้าล่ะ พี่ถึงว่าเขาปลูกกระถินทำไมของเขายอดอวบยอดอันของพี่เหมือนนะเหมือนไอ้เนี่ยน่ะเหมือนยอดกระถินที่มันขาดความรักความอบอุ่นน่ะ <laughs> ขาดน้ำขาดวิตามิน <laughs> ยอดเยอะแต่กระจิตลิด <laughs> ยอดกระถินนางแบบน่ะมันยอดเล็ก <laughs> เหมือนกับต้นกุหลาบก็ต้องตัดวสันว่าทุกปี ทุกปีมันถึงจะออกดอกดอกสวยงามโอ้โอเคโอเคพี่ไม่ได้ตัดเลยตั้งแต่ปลูกมา ต้นกล้าใช่พี่มีพี่มีเมล็ดมันเยอะพี่เอามา สมัยก่อนพี่เอามาหว่านแล้วพี่ก็ถอนต้นเล็กมันกินนะน้องอลิสาพี่ไม่ปล่อยให้มันโตพี่ก็ถอนให้มันต้นเล็กๆอวบๆพี่ก็ถอนมา แต่นี่มันพี่ก็เลยลองปล่อยให้มันโตดู ขอบคุณมากๆเด้อที่เข้ามาเป็นเพื่อนพี่เนาะยี่สิบกว่านาทีแล้ว ที่โน่นมีปุ๋ยไหมคะมีเป็นเบอร์ไหม มันมีปุ๋ยเป็นน้ำก็มีเป็นเป็นไอ้นี่เป็น มันมีนั่นแหละพี่คิดว่ามันมีนั่นแหละ น้องบอกชื่อพี่มาดิปุ๋ยอะไรเดี๋ยวพี่จะไปหาดู ตัดนิดเดียวใช่ไหมพี่ก็กลัวมันไม่มันไม่งอกไงพี่ก็เลยไม่กล้าตัดมัน เดี๋ยวพี่ตัดตัดเดี๋ยวไม่งอกขึ้นมา <laughs> ขี้เกียจมานั่งเพาะต้นกล้าใหม่เผื่อจะโต <laughs> เฮ้ย ของหนูทิ้งไว้ข้างนอกมันหนาวทนไม่ไหว มันตายแล้วอาจารย์ต้นอย่างใหญ่เลยโอ้เสียดายเนาะไว้เก็บกินยอดเนาะ เพราะมันหายากเนาะต่างประเทศต้นกระถินนี่ เสียดายว่ะ ถ้าโตแล้วก็ต้องเอาไว้เก็บกินยอดของของน้องอ้อมนะพี่เห็นนะที่ไอ้น้องอ้อมอ้อมคนอีสานไม่รู้เป็นไหนแล้วเงียบกริบเลยคิดถึงอยู่ ไอ้ของเขาต้นใหญ่ๆจนได้กินในนั่นเลยนะจนได้กินฝักเลยนะน้องอลิสา จนมีฝักแก่ฝักอะไรเขาเก็บกินเลยอ่ะ หัวเราะอะไรอะน้องอลิสาเนาะเนาะพี่หมอ ขอบคุณมากเด้อเดี๋ยวพี่ไปหาพี่แดง อย่าบอกแกน้อยใจนะ บางครั้งพี่พาก็เข้าไปนะ แต่ขี้เกียจลงไปคอมเมนต์ไง ก็เลยไปแอบฟังแกบ่อยอยู่พี่แดงน่ะ พี่แดงสุดวิไลน่ะ ได้กินได้ยินแกพูดอยู่บอกว่า ก็ไม่ค่อยมีใครเข้ามาเลยบัสันก็คุณหมอไงก็เข้าไปก็นัดเพื่อนไปร้องเพลงช่วยแกหน่อยสิแกจะได้นั่น เหลืออีกช่องหนึ่งใช่ไหมของแกที่ว่าไอ้โดนทำโทษน่ะ ยังไม่ผ่านน่ะ นัดกันดิอาอาลิสาว่าวันไหน ว่างๆแล้วเข้าไปหาแก ปุ๋ยที่มันสำหรับเร่งใบก็ดีค่ะ แต่ที่ญี่ปุ่นมันจะมีสำหรับปลูกในกระถางแล้วก็ในดินโอ้พี่ต้องไปถามไอ้นี่ พี่ต้องไปถามพวกที่ว่าเขามีอยู่เขามีแผนกที่เขาปลูกต้นไม้ขายน่ะ พี่ถามเขาก็อาจจะแนะนำพี่ก็ได้ ว่าอันไหนใส่แล้วยอดมันใหญ่มันงามอะไรเงี้ย มีอยู่ แผนกที่เขาปลูกต้นไม้ขายแล้วก็มีพนักงานคอยดูแลอยู่อ่ะถ้ามันตายหนูไม่รู้ด้วยนะ <laughs> โหพี่มีต้นเดียวนะน้องอลิสานี่พี่เพาะมาหลายปีพี่เอาไว้ต้นเดียวนี่แต่ก็ไม่เป็นไรพี่ยังมีเม็ดอยู่พี่ก็เพาะได้ เม็ดมันยังมีอยู่ <laughs> แต่มันเหมือนอร่อยมากเลยนะของของดีมีน้อยนี่มันเหมือนอร่อยมากเลยนะบางครั้งพี่พี่ไอ้นี่อลิสาพี่แกพี่แกงไอ้แกงไตปลาเนาะพี่แกงเสร็จ พี่ก็โอ้ไม่มีผัก พี่ก็ถือถ้วยข้าวไปนั่งอยู่ใกล้ๆต้นกระถินนะนี่ก็เก็บกินไปตักข้าวกินไปคาต้น <laughs> ถ้าถ้าเกิดคนมาเห็นคงคงจะว่าโอ้ยเมียฝรั่งอดอยากเนาะเก็บใบไม้ใบหญ้ากินคงจะว่าแหละก็มันหายากเนาะนี่ก็เอาถือต้นข้าวจานข้าวไปก็ไปนั่ง ตักข้าวกินคำเด็ดยอดกระถินกินคำ <laughs> จะมีเพื่อนแนะนำเยอะเลยค่ะวสันให้พิมพ์ที่ YouTube ว่าวิธีดูต้นกระถินในให้งอกงามในเมืองนอก โอเค เดี๋ยวพี่จะเข้าไปหาเนาะขอบคุณมากเด้ออลิสาที่บอกพี่ พี่แดงแกเคยพูดบอกพี่ว่าเอาขี้ไก่ขี้ไก่ขี้ไก่ที่ไหนล่ะที่นี่ไม่มีฟาร์มแถวบ้านพี่ไม่มีฟาร์มไก่ แต่ขี้ม้านะพอได้อยู่ หาได้อยู่แต่ขี้ไก่นี่ไม่รู้จะไปเอาตรงไหน ขี้ขี้วัวขี้ควายก็พอหาได้ง่ายอยู่แต่ขี้ไก่นี่หายากว่ะ <laughs> โอเค อันนี้ก็ไลฟ์มานานแล้วเนาะ ตั้งยี่สิบเจ็ดนาที พี่จะลงแล้วนะ อลิสา ขอบคุณมากๆนะ ที่แวะเข้ามา พี่ไลฟ์เพื่อเปิดการมองเห็น <laughs> เดี๋ยวว่างๆแวะไปหาเด้อ ขอบคุณมากมายเนาะ ไอ้คุณหมอไปไหนล่ะ เงาะ ขอบคุณมากเด้อที่เข้ามาเป็นเพื่อนพี่เนาะ บางครั้งพี่ก็แอบไปฟังเพลงอยู่ แต่พี่ขี้เกียจลงไปคุย นั่นเห็นไหม จะเอามาจากไหนล่ะขี้ไก่ ขี้ ขี้หมู ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขี้หมูนี่ ต้องไปหาฟาร์มหมูก่อนนะ โอเคนะ ขอบคุณมากๆเด้อ พี่จะลงแล้วเด้อ ขอบคุณนะคุณหมอ ขอบคุณหลายเด้อ ลงแล้วอย่าลืมไปดูวิธีดูแลต้นกฐินเด้อ ตามที่พิมพ์บอกจ้า ขอบคุณมากมายจ้า น้องอลิสา ขอบคุณหลายเด้อ <laughs> น้องอลิสาไปพี่แอบบอยไปขึ้นกับพี่แดงนะ พี่ไม่พิมพ์หรอก แต่ว่าคนแกก็น้อยจริงๆอะนะ ก็สงสารแกเนาะ เข้าไปหาแกมั่งเถอะ นัดกันไหมอะ ใครเข้าไปมั่งวันไหน เห็นแกบ่นอยู่เมื่อเช้าเนี่ย บ๊ายบายเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่อยเจอกันเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณมากมายเนาะ ไปแล้วบ๊ายบาย